หลายๆคนที่มาเที่ยวน้ำตกเขาช่องลม เขาก็จะมาในหน้าฝนใช่ป่ะเพื่อนๆ แต่แปลกหรือป่ะ ผมก็อยากไปเห็นน้ำตกในเดือนพฤษภาคมที่เขาบอกว่า มันอาจจะไม่มีน้ำนะ แต่เราก็มากัน และนี่คือการมาเที่ยวน้ำตกเขาช่องลมในแบบฉบับของผมเอง ไปดูกันเลยเพื่อนๆ ในวันที่ผมมาก็เป็นในช่วงเดือนพฤษภาคมในช่วงเวลา 4:30 แล้วนะ ก็ใกล้แดดร่มลมตกแล้วแหละ สำหรับค่าเรือในวันที่ผมมาก็ตกคนละ 250 บาทนะ ก็นั่งประมาณ 6 คนแหละ แต่จริงๆแล้วถ้าเหมามา 8 คนก็จะตกคนละ 200 บาทนะ อันนี้ผมก็มากันแค่ 2 คน แต่ว่าผมมาจอยกับคนอื่นนะเพื่อนๆ การนั่งเรือก็นั่งแค่ 10-15 นาทีก็จะมาถึงน้ำตกเขาช่องลมแล้วนะ แต่จริงๆเขาจะพาไปเที่ยวน้ำตกอื่นๆ แต่ในช่วงที่ผมมาน้ำตกที่เหลือไม่มีน้ำเลยสักน้ำแหละ แม้แต่เขาช่องลม เดี๋ยวเพื่อนๆก็คงได้เห็นบรรยากาศละ เมื่อถึงเขาช่องลม คนเรือเขาก็จะให้เวลาเราในการเที่ยวที่เนี่ย 1 ชั่วโมงนะ ที่นี่สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยนะ แต่ในช่วงของแต่ละฤดูมันก็จะบรรยากาศแตกต่างกันออกไป ในบรรยากาศที่ผมมาก็เป็นบรรยากาศช่วงฤดูร้อนนะ ต้นหญ้าก็จะขึ้นปกคลุมหน้าดิน โขดหินน้อยใหญ่ก็จะโผล่ออกมานะ ให้เห็นกัน เป็นแบบนี้แหละเพื่อนๆ ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ก็อยากมาสูดออกซิเจนให้ฉ่ำปอดโอบกอดด้วยธรรมชาติ ที่เขาช่องลมเขื่อนขุนด่านปราการชลนี่แหละเพื่อนๆ แต่ถ้าใครอยากเห็นความสวยของเขาช่องลมในช่วงที่ดีที่สุดก็คงจะแนะนำให้เป็นช่วงฤดูฝนนะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนไปจนถึงเดือนสิงหากันยาเลยแหละ มนต์เสน่ห์ของที่เนี่ยคงไม่แพ้ทิวเขาที่สวยงามมากๆ สีเขียวชอุ่ม อุดมสมบูรณ์ มองไปแล้วรู้สึกอบอุ่น รู้สึกโคซี่มากๆเลยแหละเพื่อนๆ มองไปทางไหนก็เพลินตากันไปเลยนะ มันรู้สึกดีอ่ะ มันรู้สึกฮีลใจเราได้พอสมควรเลยนะ ธรรมชาติที่นี่สวยมากๆเลยแหละ แนะนำเลยสำหรับใครที่มาที่นี่ อย่าลืมพกน้ำมาด้วยนะจากจุดจอดเรือไปยังน้ำตกใช้ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร ถ้าไปกลับก็ 2 กิโลเมตรละ ลำธารของที่เนี่ย ต้นน้ำนั้นไหลมาจากน้ำตกเหวนรกในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สำหรับใครที่กังวลว่าจะมีคนมาจอยทริปเรือกับเราหรือเปล่านะ ไม่ต้องกังวลเลย ตรงสันเขื่อนที่จุดจอดรถน่ะ มีคนมารอคิว ทุกๆช่วงเวลาเลยแหละ เพื่อนๆมาได้เลย ไม่ต้องห่วงเลยนะว่าจะมีคนจอยหรือเปล่า มีอยู่แล้วแหละ เชื่อผมเถอะ ทางเดินตรงนี้ก็ไม่ลำบากนะ ผู้หญิงผู้ชายทุกเพศทุกวัยสามารถเดินได้สบายเลย ทุกฤดูมีความสวยที่แตกต่างกันออกไป มองในสิ่งที่เรามี อย่ามองในสิ่งที่เราขาด และชีวิตของเราจะมีความสุขครับ ก่อนจะจากกันไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มติดตามนะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับในการทำคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดี แล้วก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
The ticket tower journey from the Groundhog Day is in your heart all the time. Jump in a hurry, 'cause you can't miss this. The fabulous waiting for you.